นักข่าวพลเมืองจนะนิวส์คุณภาวิณี ไชยภาคนะคะได้ลงพื้นที่ไปศึกษาเรื่องของเมล็ดพันธุ์และก็การทำเกษตรอินทรีย์กับเกษตรกรที่จังหวัดน่านค่ะที่นั่นนะคะมีการเก็บรักษาเมล็ดพันธุ์ของท้องถิ่นเอาไว้ดูแลทุกกระบวนการการผลิตโดยที่ไม่ใช้สารเคมีและที่สำคัญค่ะยังมีการสร้างตลาดนัดเกษตรกรที่จะจำหน่ายสินค้าเกษตรอินทรีย์ให้ถึงมือของผู้บริโภคที่รักสุขภาพทำให้ผู้บริโภคเองสามารถรู้แหล่งที่มาของอาหารติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
ข้าวเหนียวลืมผัว ข้าวซ้อมมือปลอดสารเคมีจากชาวนาจังหวัดน่าน โดยการบริหารจัดการของศูนย์การเรียนรู้โจ้โก้จังหวัดน่าน ครั้งนี้พวกเขาและเกษตรกรในหลายพื้นที่ของจังหวัดน่าน ได้เตรียมพืชผักสมุนไพรและเมล็ดพันธุ์ปลอดภัยกว่า หกสิบ ชนิด มารวมตัวกันสร้างพื้นที่ผลิตและจำหน่ายอาหารที่ดีต่อสุขภาพ ถึงตรงต่อผู้บริโภคตลาดนัดเกษตรกร ณ ศาลากลางจังหวัดน่านหลังเก่า
นี่เป็นห้องผูกหอม
เปลือกหอม
จ้ะกินเวลานึ่งกินมันจะหอม ข้างในมันจะเป็นสีขาว
แล้วก็ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยก็คือเอาไปไว้กินเนาะ
จ้ะ
แต่ถ้าจะเอาไปไว้ปลูกเนี่ย
ต้องเอาตาตุ่มมันเนี่ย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 ที่เออเท่าเท่าหัวมือเนี่ยเนี่ย
แล้วเขาจะหักออก แบบเนี้ยเออเนี่ยมันจะเป็นมันจะมีติดเนี่ยที่เขาหักออกเนี่ย
เออ
ผักพวกนี้มันมีประโยชน์
แม่ชอบเขาก็จะโทรไปบอก อืม <chuckles> ที่จริงเขาจะไปส่งให้แม่ แม่ก็บอกไม่เป็นไรแม่จะมาเอาที่นี่เผื่อมาเจออะไรพอดีมาเจอสะเดาพอดีนะได้ทั้งสะเดาทั้งทั้งจิ้งหรีด
คือหัวใจหลักของ ของ เอ่อ ผู้บริโภคกับ เอ่อ คนปลูก ก็คือจุดประสงค์ก็คือได้ ได้บริโภคอาหารที่ปลอดภัย ซึ่งตรงเนี้ย เอ่อ ลูกค้าค่อนข้างมั่นใจว่าอาหารปลอดภัยจริง ถ้าจะให้มันยั่งยืนใน ใน ใน ในรูปแบบนี้ หนึ่งเนี่ย ผู้บริโภคเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วจะกลุ่มที่ ที่มาสนใจตลาดแบบเนี้ย จะเป็นกลุ่มที่สนใจเรื่องดูแลสุขภาพตัวเองมากกว่า
ประการที่หนึ่งเนี่ยนะครับเราได้รู้เลยว่าต้นตอผลิตอาหารนี่มาจากไหน เมื่อสะอาดปลอดภัยก็ส่งผลดีต่อคนต่อสุขภาพของคนในชุมชนเอง อันที่สองเนี่ยนะครับก็ยังทำให้คนในชุมชนเนี่ยนะครับได้มีปฏิสัมพันธ์ได้ติดต่อได้พูดคุยได้ไต่ถามสารทุกข์สุขดิบ ซึ่งตรงนี้นะครับมันจะทำให้ชุมชนมีความเข้มแข็งเพราะคนเนี่ยผูกพันดูแลกันเหมือนญาติพี่น้อง ผมคิดว่าเรื่องนี้นะครับเหนือสิ่งอื่นใดของการทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยไม่ใช่เรื่องของว่าเราจะมีเงินมีรายได้เท่าไหร่แต่มันคือความยั่งยืนความเข้มแข็งความเป็นอยู่ที่ดีของคนในชุมชน
ตลาดที่มีจิตสำนึก เช่นนี้จะช่วยพัฒนาผู้บริโภคที่มีความตระหนักในการดูแลผู้ผลิต ให้มีกำลังการผลิตอาหารที่ดีต่อสุขภาพ ได้เพียงพอต่อวิถีที่เป็นส่วนหนึ่ง ในการดูแลรักษาดินน้ำป่า ที่จะสร้างแหล่งอาหารให้กับพวกเราต่อไป จนถึงรุ่นลูกรุ่นหลาน ภาวิณี ไชยภาค นักข่าวพลเมืองจะนะนิว รายงาน
ตลาดนัดเกษตรกรเพื่อชุมชนนะคะเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ทำให้ผู้ผลิตและก็ผู้บริโภคได้มาพบกันโดยตรงค่ะที่นั่นพวกเขาจะนำพืชผักปลอดสารพิษและก็ผลิตภัณฑ์ในชุมชนมาจัดจำหน่ายนะคะนอกจากจะเป็นการสร้างรายได้แล้วยังเชื่อว่าที่นี่จะกลายเป็นตลาดทางเลือกของผู้บริโภคในจังหวัดน่านต่อไปค่ะ